ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายยี่ห้อ Vergin รุ่น วี จี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ให้แบตเตอรี่มาถึง แปดสิบแปด โวลต์ ให้กำลังไฟมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก วัตต์ ใช้งานง่ายเพียงนำน้ำใส่ถัง แล้วใช้ปืนยิงได้เลยไม่ต้องต่อสายให้วุ่นวาย แรงดูดน้ำเข้าและยิงออกถึง ยี่สิบสอง บาร์ น้ำแรงสามารถทำความสะอาดพื้นผิวถนนได้ นอกจากนั้นคุณยังสามารถเปลี่ยนใส่ขวดน้ำยาเพื่อตีฟองล้างรถได้อีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ คุณยังสามารถเปลี่ยนหัวเพื่อรดน้ำต้นไม้ได้ หากคุณสนใจสินค้า ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายยี่ห้อ Vergin รุ่น วี จี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ติดต่อหาเราทาง inbox ได้เลย